ว่าพรบางอย่างที่เธอมอบให้นั้นจะสูญหายไปตามกาลเวลา ทาคูมิจึงเป็นกังวล หากว่าพรหายไปหมดแล้ว เขาอาจจะได้รับอันตรายจากโบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์ซีโดเนียได้ โนรุนก็ได้บอกถึงเหตุผลที่ทาคูมิถูกอัญเชิญมาอย่างที่นี่ เดิมทีแล้ว มันก็เป็นอาณาจักรซีโดเนียนั่นแหละที่อัญเชิญมา นั่นก็เลยทำให้ทาคูมิอยู่นอกเหนือจากพรของเธอ ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้น ก็ได้ถามถึงพวกผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาด้วย ตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้างงั้นหรอ ไหนท่านบอกว่าพวกเขาจะเป็นต้นเหตุของความปั่นป่วนไม่ใช่หรอ โนรุนก็ได้บอก อันที่จริง เธอนั้นสับสนเรื่องเวลาน่ะ เธอเลยส่งทาคูมิย้อนกลับไป1 ปี ก่อนที่พวกผู้กล้าจะถูกอัญเชิญมา ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และคิดจะไถ่ถามเรื่องนี้กับเทพธิดาโนรุน แต่โนรุนก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามก่อนที่จะส่งทาคูมิกลับไปยังพื้นโลก ครั้งหน้าถ้าจะมาใหม่ก็เตรียมของเซ่นไหว้มาด้วยล่ะ พอพูดจบเทพธิดาโนรุนก็ได้ส่งทาคูมิกลับไปทันที และพอเขารู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่บนพื้นโลกแล้ว หลายวันต่อมาทาคูมิก็ได้มอบเสื้อคลุมให้กับมาเรียและโซเฟีย ซึ่งนี่ก็คือเสื้อคลุมปกปิดตัวตน ทั้งสองคนพอได้สวมใส่ก็ชื่นชอบเอามากๆ จากนั้นทาคูมิก็คิดที่จะสร้างรถม้าต่อ เพราะมันจะทำให้เขาสะดวกสบายขึ้น เมื่อต้องเดินทางไปไหนมาไหน และจะได้ไม่ต้องไปยืมรถม้าจากทางสมาคม แต่ถึงเขาจะสร้างรถม้าขึ้นมาได้ มันก็ยังขาดม้าที่จะลากรถอยู่ดี มาเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามกับทาคูมิว่ารู้หรือเปล่า ว่าทำไมเมืองโบนตันแห่งนี้ จึงถูกเรียกว่าเมืองแห่งการผจญภัย ทาคูมิก็บอกเขาไม่รู้ เขาก็เพิ่งจะรู้นี่แหละ ว่าเมืองโบนตันมีอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองแห่งการผจญภัย ทาคูมิจึงถามถึงเหตุผลที่ผู้คนเรียกเมืองนี้ด้วยชื่อนั้น มาเรียก็บอกที่เมืองโบนตันแห่งนี้ ถูกเรียกว่าเมืองแห่งการผจญภัย นั่นก็เพราะเมืองแห่งนี้เป็นที่อยู่ของพวกปีศาจมากมาย เพราะนอกจากป่าแห่งความตายแล้ว ยังมีพื้นที่อื่นๆ ที่พวกปีศาจอาศัยอยู่เช่นเดียวกัน แม้แต่ยูนิคอร์นกับม้าอันเดสที่เปรียบเทียบกับม้าปีศาจก็ยังมี และเธอก็ได้ยินมาว่าที่นั่นยังมีสัตว์ที่แข็งแกร่งอย่างกริฟฟอนอยู่ด้วย จากนั้นทั้ง3คนก็ได้ออกเดินทางไปที่ป่า เพื่อไปตามหาม้าเด็ก พละกำลังของมันนั้นแข็งแกร่งกว่าม้าปีศาจและม้าทั่วไปมาก อีกทั้งก็ยังถึกทนและวิ่งเร็วมาก ในตอนนั้นก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ พวกทาคูมิที่เห็นแบบนั้นก็เตรียมพร้อมต่อสู้ แต่แล้วจู่ๆเจ้าหมาป่ากลับวิ่งผ่านพวกทาคูมิ